บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่ 10 ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะนิราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสจาสพังละสัง เยปวิงสุนาราสภาตันหังกะลาทโย พุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหาทาเยเมอนิรุทโธสามีพุทโธจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสามเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวาสโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภินโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตทาวา จิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโญอังคุลิมาโลจะปุอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตานราเทติละกามะมะเสสาสีติ มหาเถราชิวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติ มหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชาลันตาสีระเตเชนะอังคมังเขสุ สันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทาชักขังปัชโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกังคันธโมระปริปัญจะ อาตานาติยา สุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวะละสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชัมตุปัทวา อาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสัตโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชรามัชชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะระโยสัทธัมมานุภาวะปะริโตจะรามิชินะปัญชเลติ บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากาล พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสะเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานิมาลาติเรกภวิชุ <coughs> มาลาติเรกมภิยุจิตะสัพพารติงโครัมปนาลวกมัคคะมาทัตถายัคคังขันติสุทันตวิธินาชิดาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานินาลาคิริงคชาวลังอันติมัตตะภูตังทาวากิจากมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุเสกะวิธินาชิตาวามุนินโท <coughs> ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตะคัตขมัตติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทัง กุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคัพพินียาจิตจายะทุตถวัจนังชนะกายามัจเจสันเตนะโสมาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจะกกาวทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทาภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุทธเคนะธามาปะยันโตอิถูปะเทสะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุทธเคนะสุทันตาหัตถังพัมมังวิสุทธิชุติมิจิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐาคาถาโยอาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐาวานิโมขังสุขัง อธิคาเมยะนะโรสะปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชะยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะราชิตะปาลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานารพันตันเทปทากิเนภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่15ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทะวิหาร มัทธเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามะจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปะ ปาติกานิญญานิกังธัมมะวรังปะ ติจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัปปาปุเนยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตตระชังนินจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่ 16 เทวอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุณณสัมปตัง สัพเพเทวา นุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ 17 สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ